สวัสดีครับวันนี้ป๋าหงบสวนทุเรียนป๋าหงบเจ้อ้ออยู่เสิงสางวันนี้ผมจะ มา บอกวิธีการที่จะเอาดอก เอาลูกครับอันนี้ทุเรียนห้าปีกว่าจะหกปีแล้วครับเนี่ย อันนี้เราทำใบได้สามรอบครับรอบที่สามโอเคใบเขียว อืม พอใบเขียวเสร็จเราก็จะ กวาดใบไม้นี่ ตอนต้นทุเรียนครับกวาดให้เกลี้ยง กวาดทำไมครับ เพื่อทำให้หน้าดินถูกแดดครับถูกแดดแล้วก็ แดดจะเผาทำให้หน้าดินแห้ง ทีนี้ช่วงพอเรากวาดใบไม้เสร็จประมาณ เราก็จะหยุดปล่อยน้ำประมาณสิบถึงสิบห้าวันครับ ปล่อยน้ำหยุดปล่อยน้ำเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้ทุเรียนมัน ไม่ได้น้ำมันจะทำให้คล้ายๆว่ามันจะแห้งแห้งพอแห้งเสร็จมันจะ แทนที่จะแตกใบอ่อนมันจะแตกยอดครับออกออกออกดอกครับแตกดอกครับ อันนี้คือวิธีการที่ทำดอกทุเรียนครับโดยการปลอดจากการใช้สารครับ ทำแบบเพราะอากาศเย็นครับช่วงนี้อากาศจะเริ่มหนาว พออากาศเริ่มหนาวทุเรียนหน้าดินแห้ง ไม่ได้กินน้ำ ดอกก็จะเกิดจะออกดอกทันทีครับนี่คือ ทุเรียนนี่ผมใบสวยครับ นี่ผมกวาดครับผมจะทำวาล์วปิดน้ำครับนี่ ปิดน้ำปิดน้ำไว้ปิดน้ำไว้ ต้นครับทุกต้น ทำแล้วครับนี่ทำแล้ว ทำให้เกลี้ยงครับเกลี้ยงปิดน้ำไว้วาล์วปิดเปิดน้ำ นี่นี่ทุเรียน คือเราจะเอาลูกพอเรา ทำเรียบร้อยแล้วก็ฉีดยาเปิดตาดอกครับผมฉีดเสร็จแล้วครับฉีดเสร็จเมื่อประมาณสี่โมงเช้าครับฉีดยา เปิดตาดอกพร้อมกับการใช้ ยาเพี้ยยากันหนอนกันเพี้ยทุกอย่างครับใส่พร้อมกับยาเปิดตาดอกเราฉีดนะ ฉีดใส่ครับนี่เราพอเราทำแป๊บก็ปิดทำวาล์วปิดเปิด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันนี้วันที่ห้าเนาะห้าธันวาครับ ผมเริ่มทำนะครับเพราะทุเรียนผมดอก ใบรอบสามมันแก่แก่ผมก็จะทำดอกครับ ทำดอกโดยการ กวาด ดินปิดน้ำ ฉีดยาเปิดตาดอก เดี๋ยวประมาณวันที่สิบ สิบวันถึงสิบห้าวันพอดอกออกมาเราก็จะเริ่มปล่อยน้ำปล่อยน้ำไม่นานนะครับประมาณสิบห้านาทีครับ ปล่อยน้ำสิบห้านาทีสามวันครั้งหนึ่งครั้งละสิบนาทีถึงสิบห้านาทีครับปล่อยเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวทุเรียนจะร่วงแล้วก็เมื่อ ออกดอกเต็มที่เราก็จะฉีดยากันดอกร่วงครับยา ดอกเหนียวครับอันนี้ขั้นตอนในการเอาดอกครับ สำหรับ อันนี้ขั้นตอนในการเอาดอกทุเรียนที่เราจะเอาดอกนี่โอเคครับ นี่เราทำดินเสมอ ปิดวาล์วน้ำ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่มีการปล่อยน้ำสำหรับทุเรียนที่เราจะเอาดอกจะเอาลูก วันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบขึ้นนะครับทีนี้พอดอกดินนาดินถ้าฝนไม่ตกนะครับ ประมาณสิบวันหรือสิบเจ็ด วันถึงสิบวันก็จะดอกจะออกครับ อันนี้มันพร้อมที่จะออกดอกแล้วครับ ปีที่แล้วผมไม่ได้ทำแบบนี้ปล่อยธรรมชาติจะออกต้นมกราครับ นี่ทุเรียนเสิงสางครับ นี่ผมทำ ทำแล้วก็ ผมก็ใส่ปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่ได้ประมาณห้าหกวันนะครับใส่ไว้เพราะเราจะเอาดอกต้องเอาปุ๋ยสะสมอาหารไว้ก่อน ก็จะสมบูรณ์ครับพี่น้อง เพื่อให้ดินหน้าดินแห้งอันนี้ยัง หน้าดินยังเปียกอยู่ครับนี่ยังเปียกอยู่ครับพี่น้อง ดินดีครับ หน้าดินยังเปียกอยู่ครับ คอยดูครับประมาณสิบ สิบกว่าวันครับ ทุเรียนตอนนี้จะออกดอกทันทีครับเนี่ยทุกแถว ประมาณสี่สิบกว่าต้นครับ ทำต้นลำใหญ่ดกมากครับ นี่ครับนี่ ก็ วันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อันนี้คือวิธีเอาดอกทุเรียน การทำ ก่อนที่จะเอาดอกทำแบบไหนครับ วันนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ